สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ หลังจากเรากินข้าว รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิพา ย่างข้ามสะพานไปจักหน่อยครับ ไปหา ชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ใน บริเวณ สวนปลายตะวันนะครับ มีหม่องนั่งพักผ่อนครับหม่องนั่งพักผ่อน นั่งพักผ่อนได้นะครับตัวนี้นั่งพักผ่อนได้ เรากินข้าวอยู่ที่ หลังนี้นะครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็จะ พาชมนะครับ พาชม สิพาพี่น้องข้ามสะพานเนี่ยมัน ข้ามสะพานนะครับ นี่ครับ ข้ามสะพาน ดูวิวนะครับวิวต่างๆ อันนี้ก็คือวิวด้านบนนะครับวิวด้านบนสวยๆงามๆ ตอนนี้เราก็จะข้าม สะพานนะครับสะพาน รู้สึกว่าเป็นโยกเยกโยกเยกนะครับ นี่ครับ ข้ามสะพาน ไม่ต้องกลัวตกนะครับ แน่นหนาถาวรดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังดู ตอนนี้ก็จะพาชมนะครับสถานที่ ท่องเที่ยวนะครับต่างๆของ ปลายตะวันรีสอร์ทนะครับปลายตะวัน สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ที่เที่ยวสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดา นักท่องเที่ยวนะครับ มาจากต่างถิ่นนะครับ ก็มา ท่องเที่ยวที่ ปลายตะวันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้นะครับ สวนดอกไม้ นักท่องเที่ยวก็นั่งรับประทานอาหารนะครับ กัน ที่ซุ้มนะครับ เป็นซุ้มเป็นซุ้มให้อยู่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสมเด็จนะครับ ที่สวยงามนะครับ อีกแห่งหนึ่งครับ ก็เชิญทุกท่านมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแขกนะครับ เป็น นักท่องเที่ยว จาก สถานที่ต่างๆครับ ก็มาเที่ยวชมกันนะครับ บางกลุ่มก็นั่งพักผ่อนนะครับ เดินเมื่อยแล้วก็พักผ่อนกันได้ครับ มีที่ให้นั่งพักผ่อนนะครับ ตอนนี้คนสวนนะครับ คนสวนของเราก็กำลังจัดครับ ดาหญ้านะครับ ต้นไม้ ดูแลต้นไม้ต่างๆ นะครับ แขกก็มาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายมิวสิกกันนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ